ใครโดนเกรียน ใครโดนโกง แวะดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครกำลังมองหา ID ROV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเอง พี่มีทางเลือกสำหรับคนพอมีกำลังซื้อ แนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขาย ID เกม ROV เพจดีรีวิวเยอะไม่โกง ผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คน ID ให้เลือกเริ่มต้นแค่ 30 บาท ฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เนี่ยเพียบ และใครที่เบื่อ ID ตัวเองอยากขายรีบใช้เงิน ติดต่อแอดมินต้น TP7 และรับเงินไปได้เลย
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ termwaijud .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE termwaijud .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย
เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกล่องสกินอวกาศ 9 คูปองนะครับ สะสม ยานอวกาศทันครบทันทีรับไปเลยนะครับ ด้วยกล่องนี้นะครับราคา 9 คูปองนะสมมติคุณเปิดแล้วเนี่ย โอกาสที่คุณจะได้ดาวเทียมเนี่ยอยู่ที่ 67%นั่นเองนะครับ แล้วก็ คุณจะหรือว่าคุณจะได้สกินระหว่างการสุ่มก็ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็พวกดาวเทียมที่เราต้องใช้เนี่ยจะต้องใช้นะครับทั้งหมดนะครับทั้งหมดเลยนะอยู่ที่40 อันกับ 34 อันนั่นเองนะครับ โอ้โหเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะแพงมากๆทุกคนนะครับสมมติคุณแบบว่าอัตราการออกอยู่ที่ประมาณ 60%นะครับก็คือสุ่ม 10 ครั้งออก 6 ครั้งนะครับโอเคครับเรามาสรุปกันเลยนะครับ สมมติคุณต้องการสกินนะครับที่ต้องใช้ทั้งหมด 34 ยานอวกาศแรกนะครับ ต้องสุ่มทั้งหมด 50 ครั้งนะครับ หรือว่าราวๆ 50คูณ9ก็ 450 คูปอง สมมติต้องการสกินริกเตอร์หรือว่าสกินของเวเรสที่ต้องใช้ทั้งหมด 40 อันแรกตรงนี้นะครับ ต้องสุ่มทั้งหมด 60 ครั้งนะครับ หรือว่าราวๆ 630 คูปองนะครับถ้าถามผมว่าคุ้มไหมนะผมไม่แนะนำนะครับผมไม่แนะนำเลยเพราะว่าสกินพวกนี้ทุกคนใช่ปะเคยมาในรูปแบบของวงแหวนเวทนะครับซึ่งใช้แค่เพียง 13 กับ 18 เท่านั้นนะครับฉะนั้นผมไม่แนะนำใครจะเติมเนาะสำหรับใครจะเติมก็สามารถบอกกันได้นี่ต้องขอบอกก่อนนะที่ผมคิดเนี่ยคือสุ่มหนึ่งครั้ง คุณได้ยานอวกาศแค่1อันแต่ความเป็นจริงแล้วคุณสุ่มหนึ่งครั้งคุณมีโอกาสได้ยานอวกาศแบบว่าหลายอันแล้วก็มีสกินระหว่างการสุ่มด้วยนะครับโอเควันนี้สำหรับคลิปนี้ผมจะหามาแนะนำไหมไม่แนะนำรอกิจกรรมหน้าดีกว่านะครับโอเคสำหรับใครดูจบคอมเมนต์หน่อยครับ97วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันได้ผมบ๊ายบาย
โอ้อย่าเก็บคลิปผมเลย มันเปรี้ยวอุ้ยอย่าลาบาเต ไม่ปะตาเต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  ไปแล้ว flyer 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 วาโรแวง คิดมากไปหรือเปล่าหมอ วางหรือแวง โอ้โห แม่เย็ด วาหรือแวง
เป็นจบแล้ว
เล่นเลยเล่นเลย
As you fade away.
เข้าฟ้าได้
เอาเทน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 เข้าฟ้าได้จริง เข้าฟ้าเลยเข้าฟ้าเลย
ขอฟ้า
เอาเลยเอาเลย วารุแวง คิดมากไปหรือเปล่าหมอวารุแวง แม่เยส
เอ้ยกูท้อใจ
หนีแล้วเฮ้ยช่วยหน่อยป่าทำไรวะโอ้ยไม่มีใครเติมกูเลย
มันไม่มาวะ
เอาเหี้ยแล้วโอ้โหดีนะพี่รีเฟกวัยรุ่นวัยรุ่นทรงเจงเลยวัยรุ่นทรงเจงเอาเรื่องจัด เมื่อกี้นี่คือผมปล่อยจอยแล้วทุกคนแบบผมปล่อยชิวๆแล้วแต่ผมไม่ตายอะ เฮ้ยตื่นเต้นจังเลยอะบอลจบแข่งก็มาเลยอะเฉียวแจ๋วเลย แจ๋วเลยนี่แจ๋วเลยเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเอาว่ะโป๊กมาโป๊กกลับไปโกงสกายอย่าให้มันหิ้วกลับไปขอร้อง Fire เฮ้ยไม่ตายคืออะไรอ่ะ วัดระแวง เออมาทูดาเมจกูไอ้เชี่ยเอ้ย ตีนแชทพี่ตีนแชทเอาดิเอาดิวัดระแวง คิดมากเอาเฮ้ย เออคิดมากไปหรือเปล่าหมอ วัดระแวง กูสมัครชนี้ นะจะบูดแล้วโอ้ยคุณสกายทำอะไรตรงนั้นน่ะ ช่วยตีอะไรครับบวกกันอยู่ไม่เห็นหรอวัยรุ่นทรงเชง วารุแวง กูแค่มึงเท่านั้นแหละไอ้เหี้ยอุ้ยมันรอดได้ไงอ่ะอย่างนี้รอดยากฮะอย่างนี้รอดยากฮะ ฮาริยาเรียบร้อยวารุแวง บารู แล้วมันอยู่ที่เดิม เจอกูไอสัตว์นี่ไงความแค้นส่วนตัวที่มันเกิดขึ้นแล้ว พี่ก็ไปอยู่เว้ยหรือเปล่าน้องหรือเปล่า แล้วเธอมีแฟนหรือยังทำไมถึงน่ารักจัง เอาแบบนี้แล้วกัน ให้ฉันได้เป็นแฟนเธอ